เกิดเหตุการณ์หลายอย่างมาก ได้ปะล่ะ วันนี้เล่นอยู่ที่ ในวัดเลยนะครับในวัดเลย คนมารอเยอะแล้ว การเดินทางของเราก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่ามัน <coughs> ขึ้นสูง ทางขึ้นชันมาก พี่ผู้ ตั้งตรงนี้หน่อยตั้งตรงนี้ให้หน่อยก็ได้เพราะว่าบางคนให้หน่อยคนมันมองมา ทางขึ้นไหลหยุด เมื่อคืนนี้ไฟก็ดับ เครื่องปั่นดับ คนก็ร้องด่า ม้วนม้วนพี่น้อง ชีวิตดีๆ ระวังเจอกวางอยู่นะคะ ไม่มีหรอกกวาง ไม่มีแล้ว เพลงเราเลือดนะเป็นฝรั่ง โอ้โอ้โอ้ เมื่อคืนนี้เครื่องปั่นไฟดับตอนประมาณ ตีหนึ่ง เมื่อคืนเนี่ยขายบัตรได้คนหลาย มีแต่แนวว่ากวน พ่อซื้อซาพี่น้องเมื่อคืนเนี่ยอ่ะ ไปหาน้ำมาเต่งไปยัง นี่อันเอาพัดลมหนีไปพัดลมหนีไป เอาพัดลมเต่งไป มันบ่ปิว เต่งไว้ เธอมันตึงเด้ดึงไปยังมานี่ดึงไปยังมานี่ เอาขาหนีบมันไปซื้อแหม ยกขาคือเราเอามันทับใส่เลย เอ๊ะเดี๋ยวมันยาก วันนี้นะครับเวทีเรา กำลังติดตั้งอยู่คนกำลังมา ไฟดับ ขายบัตรดีมาก มีจะสั่งให้เขาลงเอาลง แต่มันขึ้นอยู่กับได้ลงต่ายเวลาอยู่ แต่มือขายดีมือขายว่าดีล่ะพี่น้อง นี่เดี๋ยว เครื่องศูนย์ การเก็บ หนาวเรียงอากาศเย็น อากาศเย็นพี่น้อง คนกำลังมาเยอะ อยู่ป่ะนี่ เมื่อคืน มีคนปล่อยข่าวลือนะว่า เด็กต่ำกว่า18 ปีเข้างานไม่ได้พะนะ อยากปล่อยเขาหรืออยากอะไรอย่างนี้เข้า ได้หาได้10เอา เมื่อคืนนี้แบบว่า จัดดียังไงเมื่อคืนนี้อันนี้วันนี้เขาจ้าง พอเราพบว่าขายดีหน่อยก็ มีแต่อยากได้เงินเติม อันนี้เวทีกำลังตั้ง นี่กำลังตั้งพี่น้อง เราตั้งเวทีนะครับ กำลังอิมรึบึมบัม อิมรึบึมบัม เมื่อคืนคนเยอะจริงแต่ก็ให้มีเยอะมีน้อยบ้างเลยอ่ะ อันนี้มีแต่ อะไรที่มีผลประโยชน์เยอะๆน่ะ ขายบัตรเองจังหวัดแล้วคนละคอนเสิร์ตคงจะเลิศ ขายบัตรเองสบายใจนะคนน้อยคนมากก็แล้วแต่นะพี่น้องเขาก็ยังสบายใจของ แต่งานจ้างมันเยอะอยู่แต่ว่า ขายบัตรเองเนี่ยคือเราไม่ต้องไปจ่ายค่ารายได้ใครเลยเราก็กินเต็ม กับได้เขาเจ้าของเขาวงเต็มไปเส้นไปแบงผู้ใดอ่ะ แต่ว่างานจ้างเขาก็ไปปกติหละแต่ว่าถ้ามันว่างอะไรเงี้ยสมมติว่า เนี่ยเหมือนวันนี้มันเล่นอยู่ไกลใช่ไหมมันมาภูเรือเนี่ยมันต้องว่างหนึ่งวันเพื่อเดินทาง เรือไปหยอดลงน้ำสูง บัตร100แบบ บัตรนั่งงาน100เกินยังเกิน เมื่อคืนนี้เวทีตั้งช้า เครื่องปั่นดับ คุณพ่อมาสั่งลง 1:30 ดิว 2:00มาสั่ง 1:00มาสั่งลง 1:30 แต่ว่าก็จบกันได้ดีที่ 2:00 กว่าเพื่อนก็ใจดี เพื่อนใจดีให้เขาเรียนอยู่ ขอบพระคุณเด้อ มีหัด อันนี้ไม่ได้พูดถึงตำรวจเด้อ อันนี้ไม่ได้บอกถึงตำรวจเด้อบอกถึงมัน มีหัดคนพื้นที่มาห่วงเงินไหม ค่าใช้จ่าย 2,000 ตลกมากแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอก แค่ตลกก็เฉย เราโปรโมทเองก็ได้ค่ะไม่ได้อาศัยใครโปรโมทแต่ว่า เห็นอะไรอย่างแล้วสรุปก็เฉย เห็นเขาได้เห็นเราได้ก็อยากได้กับเราแม่ทั้งที่เราทำงานแทบตายเรา สร้างวงเรามาจะไม่อยากได้หาได้สิ่งที่เห็นอย่าง สันเด คือบริใจน้ำรูน้ำลาเขาทำมาหากินเขาสั่งวงเขาเห็นนั่นนี่มีคนจ้าง อันนี้อะไรสิได้กับสิอะไรพ่อได้กับสิเอาหรือไหม ก็เลยว่าอยากมีปัญหาความพื้นที่มันไหน5 บาท 10 บาทก็สิเอา ถ้าพ่อให้กับสิมาก่อความวุ่นวายสิมาอันนั้นอันนี้สิมาปล่อยเขาเลื่อนอันนั้นอันนี้ เพิ่งเคยเจอหรอวะ ก็เลยพูด ชาร์จ เฮ้ยพ่อ ขันเท้าขาดทุนนี่คือสิว่ามาวนดอกแต่ว่าเขาได้กำไรวน ขาดทุนมาซอยเนี่ยแค่นะคุณพี่ เขาได้กำไรก็เลยวุ่นวาย วุ่นวายพายกระตามาก ถ้าได้ขาดทุนแรงนี่เบิร์ดทำไมได้กำไรมัน5 บาท 10 บาทก็จะเอาแต่เบิ่งเขาลงทุนมาใส่จนในจุดวิน
น้องเอาไว้ น้อย
รอดูปักธงชัย22เลิศ ปักธงชัยเขาเลิศ
เขาไม่เอาหรอก
โอ้
วางไล่
แน็ก แบนลาบเลย แบนแล้วแบนต้อง แบนแล้วกัน เอาน้ำหันหลัง คือภาพนะ โอเค อะไรน้ำอะไรบ้างอยู่ตลอดเวลา ขี้สว่าทำบุญทำทาน บัตรหน้างาน101ด้วยล่ะ บัตรหน้างาน101บัตรหน้างาน101พี่น้อง คือน่านปีแต่ฟองไต่แต่สัว บัตร